ไรอันไม่
คุณยายลงจากรถเข็นมา ถือไม้เท้า แกนั่งรถเข็นอยู่เมื่อกี้ แน่ถือไม้อยู่นะถือไม้อยู่ แกกำลังเปิดกล้องรอจะถ่ายรูปอะไรอัน แน่แก นี่คนนี้คนนี้ คุณยายคะขอคุณยายเดินมาหน่อย ได้ได้ค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ยาย
อันนี้ภูเก็ต
แม่จากภูเก็ตค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ยายลงมาหาแล้วคุณยาย
เดี๋ยวอันลงมาอันลงมา ใจเย็นใจเย็นยาย
เดี๋ยวคุณยายเรา
ชนไหน
ยายเราสักครู่ค่ะ
ไป
ยายก็นั่งรถเข็น
ไปไม่ไหว
หันมาทางนี้
หันหน้ายายหันหน้ามา
แล้วเราต่อตรงนี้เลยใช่ไหม
นั่งรถเข็นไปไม่ไหว
ขอบคุณมากครับแม่แข็งแรงแข็งแรงครับ เดินรถอยู่ไหนฮะ ใคร ใครพยุงเขาใครพยุง
รถเข็นยายอยู่นั่นยายเดิน
ฝากพยุงหน่อย
ซาเสียซาเลย
แม่แม่ กอง แม่ไปอยู่ตรงเนี้ยตรง
แม่ลองนี่ลอง
แม่ทิ้งรถเข็นเลย
ทิ้งรถเข็นเลยอ่ะ แม่เห็นอันเนี่ยเดินได้เลยเหรอ แม่เดินได้เลย
ยายอันน่ารักลงมาจากรถเลย ถอยหลังเข้ามาลึกๆค่ะถอยหลังเข้ามาลึกๆ
ขับรถขับรถเลย โอเค
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ